สวัสดีค่ะ ช่องลักษมนชาแนลนะคะ วันนี้ลักษมนจะมาย้ายต้นบอนสีไปใส่กระถางนะคะ เพราะว่าต้นบอนสีของเราอยู่ใต้โต๊ะเนาะ เราก็จะมาขุดเขานะคะ ขุดต้นบอนสีนะคะ ไปใส่กระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป ขุดต้นบอนกันค่ะ นี่ก็คือบริเวณข้างบ้านของลักษมนเองนะคะ ก็จะมีต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีต้นกระเจียวหวานเนาะอยู่ด้านในนะคะ เพราะว่า <laughs> ต้นดอกไม้ของเรานะคะบังไปหมดเลย นี่ก็คือต้นดอกไม้ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือกล้วยด่างนะคะ เดี๋ยวพาชม ต้นไม้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปขุดต้นบอนกันค่ะ นี่คือต้นกล้วยด่างนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นดอกไม้คอสมอสนะคะ ที่ลักษมนได้เพาะนะคะ ตอนนี้เขา โตแล้วนะคะ นี่ค่ะ โตแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นดอกเหมือนดอกสีเหลืองๆเนาะ แต่ของเขาจะขะสีเนาะ ขะสี พูดผิดนะคะ ขะสีนะคะ เดี๋ยวหาเสียมก่อนค่ะ ต้นไม้เยอะมาก เป็น ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ ฝั่งนู้นครึ้มแล้วนะคะ นู่นค่ะ ครึ้มมากเลยนะคะ ได้ที่ขุดแล้วนะคะ รกมากเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือต้นบอน เดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมา ไม่รู้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะคะเพื่อนๆ เอาเขาออกมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปใส่กระถางกันค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่กระถางกันนะคะ นี่คือกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เป็นดินไส้เดือนนะคะเพื่อน คลิปนี้นะคะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลักษมนด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยค่ะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ลักษมนขอบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ